สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าในประเทศไทยของเรา ในแต่ละภาคมีประชากรชายหญิงโดยเฉลี่ยกี่คน
ถ้าเพื่อนๆสงสัยพวกผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ
ในภาคกลางมีจำนวนประชากรเพศหญิงประมาณ 8,990,820 คน
ส่วนประชากรเพศชายมีประมาณ 8,419,933 คน
รวมทั้งสิ้นมีประมาณ 17,410,753 คน
ในภาคเหนือมีประชากรเพศหญิงทั้งหมดประมาณ 6,113,317 คน
ส่วนประชากรเพศชายประมาณ 5,827,009 คน
รวมทั้งสิ้นมีประมาณ 11,940,324 คน
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประชากรเพศหญิงประมาณ 10,971,075 คน
ส่วนประชากรเพศชายประมาณ 10,745,900 คน
รวมทั้งสิ้นประมาณ 21,716,975 คน
ในภาคใต้มีประชากรเพศหญิงประมาณ 4,873,233 คน
ส่วนประชากรเพศชายมีประมาณ 4,675,742 คน
รวมทั้งสิ้นประมาณ 9,512,975 คน
เรามาฟังผลเฉลี่ยของประชากรทั้งหมดในประเทศไทยในแต่ละภาคกันค่ะ
ภาคกลางมีประชากรทั้งหมดร้อยละ 28.7 ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทย ภาคเหนือมีประชากรทั้งหมดร้อยละ 19.7 ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทย
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประชากรทั้งหมดร้อยละ 35.8 ของประชากรทั้งหมดในประเทศไทย ภาคใต้มีประชากรทั้งหมดร้อยละประมาณ 15.7 ของทั้งหมดในประเทศไทย
จากสถิตินะคะจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 จนถึงปีพ.ศ. 2566 มีจำนวนประชากรที่ลดลง โดยในพ.ศ. 2566 ประเทศไทยของเรามีจำนวนประชากรโดยเฉลี่ยประมาณ 66,052,615 คนค่ะ โดยสาเหตุที่ทำให้ประชากรลดลงเนื่องจากคนแต่งงานช้าลง ไม่ค่อยนิยมมีบุตรหรืออยู่เป็นโสดมากขึ้น และอัตราการตายก่อนวัยอันควรจากอุบัติเหตุและปัญหาทางด้านสุขภาพ และการย้ายถิ่นฐานเพื่อหาโอกาสที่ดีกว่าในการทำงานและคุณภาพชีวิต